นี่เลยเผื่อเป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านนะครับ ถ้าใช้ดีนะ ถ้าใช้ไม่ดีก็ก็จะว่าผมนะ ตอนนี้ผมก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ก็เอาตัวนี้เลยนะครับ แปะตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยว ใช้นี้ดีกว่า ดูดีกว่า นี่เลยอย่างนี้เลยนะครับ แปะอย่างนี้นะ แล้วตรงนี้เราก็เอาตะกั่วตรงนี้ออกหน่อย แล้วก็บัดกรีใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ร้อยน็อตขึ้นมาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ อย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองทำให้เรียบร้อยก่อนครับ ค่อยมาดูกัน
ก็ก่อนที่จะใส่นะเราก็ ขูดขูดหน่อยนะครับ หางปลาตัวนี้จะเป็นหางปลาทองแดงนะครับ นี่นะ ไม่ใช่หางปลาทั่วๆไปนะ นี่เลยนะ เราก็ขูดนะครับ ขูดให้ใช้งานได้นะ เอาให้หมดเลยนะ จากนั้นก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะวางลักษณะนี้ นี่ก็จะวางได้กันพอดีเลย นี่เลย ก็โอเคน่าจะใช้ได้นะครับ ความคิดนี้น่าจะ work นะ นี่ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็โอเค น่าจะใช้ได้นะครับ ก็เรียบสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองเชื่อมกันครับ คราวนี้